Bounce.
สวัสดีครับ เจอกันกับ Off and Freeday วันนี้จะเป็น ZX ZX นี่มันของอะไรพี่
ZX ของ Honda ครับ
ของ Honda นะ
ครับผม
พอดีเจ้าของรถเขาไม่ออกสื่อนะ มาแต่เสียง เราดูรอบๆก่อน คันนี้จะเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้ว
ใช่ครับ
แต่ดิสหลังนี่ มานะใส่มากเลยอ่ะนี่
ต้องแปลงครับ
เดี๋ยวให้ดูดิสหลัง
ทำยากมากครับ
ดูดิ มัน ตัวมันเล็กมากเลยอ่ะ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ ประมาณเนี้ย เห็นไหม เรามาเริ่มชุดบนก่อนดีกว่า
ได้
ปั๊ม แต่ต้องบอกก่อนว่าบางอย่าง เจ้าของรถก็ อาจจะไม่รู้ราคา
ครับ
เพราะว่า ตูมทีเดียวเลยเปล่าคันนี้
ก็ ส่วนใหญ่จะให้ช่างเป็นคนทำให้
มีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียว
ใช่ครับ
แต่จ่ายตังค์นี่คือจ่ายแบบรวมๆนะ ไม่ได้จ่ายเฉพาะชิ้น
ใช่ครับ
ก็อาจจะไม่รู้ราคานะครับ
ครับ
ปั๊มบน ฐานดำเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ครับ
ผมไม่มั่นใจนะใช่ว่าใช่ฐานดำหรือเปล่า แต่การนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับ
มันชื่ออะไรผมไม่รู้นะ เพราะพี่เขาก็ไม่รู้
ผมที่ผมชอบนี่คือเพราะว่ามันเหมือนมันคล้ายๆของ มันคล้ายๆของ Ducati ครับ ผมเห็นที่ปรับมันเหมือน Ducati ผมก็เลยเอามาเพราะผมขับ
ครับ
Ducati อยู่
อ๋อจำราคาคร่าวๆได้ไหมพี่ ตัวนี้
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เลยเนาะ
ครับ
ส่วนฝาจะเป็นเดโทนาตัวนี้เป็นเดโทนาทองนะครับ
ครับ
ประกับ มันมีชื่อไหมสองสายเอ้ย มันก็จะมีรูสองสายนะ
ครับ
แต่พี่ใช้แค่สายเดียว
ครับ
ส่วนชื่อ พอจำชื่อได้ไหมพี่
ผมจำไม่ได้
จำไม่ได้เนาะ แต่ก็เนียนนะแจ๋วเลย วันนี้ก็บรรยากาศก็อาจจะ มืดๆหน่อยนะครับ บรรยากาศจะมืดๆหน่อย มาแล้วเย็นเลยวันนี้ นี่ อันนี้ก็จะกันล้ม
ใช่ครับ
กลัวกัน แสดงว่ารักมากเลยก้านนี้ เนียนๆเลย ตัวนี้ยังมีขายอยู่ดิ
ยังมีค่ะ
ไม่ ไม่กิฟเลย
ครับยังมี
เปลี่ยนเฉพาะแผ่นหรือว่า
เปลี่ยนทางข้างในมันเลยครับ
ก็คือยกตัวนี้เลยนะ
ใช่ครับ
แต่เด่นๆคันนี้จะเป็นคาร์บอน
ใช่ครับคาร์บอนทั้งคัน
จะเป็นคาร์บอน จะเน้นคาร์บอนอ่ะก็จะมีชุดสีแค่ หลักๆก็เป็นสีแดง
ใช่ครับ
มาปั๊ม ชุดล้อ เดิมอ่ะพี่ตัวนี้
มันเป็นล้อมันไม่ใช่ล้อของมันครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นล้อของ Evo หรือของตัวไหนผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นของ ตระกูล ZX เนี่ยแหละครับ
ก็ตระกูลตัวนี้เนาะ
แล้วผมก็เอาไปกลึงฉลุรูมาครับ
อ๋อก็คือตัวนี้ นี่
ใช่ครับ
แสดงตอนแรกมาก็น่าจะเป็นก้านตัน
ใช่ครับ
เนียนๆเลยนะครับ มาดิโชว์กันแล้วโชว์ว่า
ครับ
ราคาจำได้ไหมพี่
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เนาะ โชว์ว่านี่เป็นตัวของเขาเลยหรือว่าก็ของพวกเวฟนี่แหละ
มันเป็นของตระกูลใส่ตระกูลดีโอนั่นแหละครับ
ก็คือเป็นโช้คใส่ไอ้พวก Dio พวก ZX นี่แหละ
ใช่ครับ
เนียนๆเลย จาน
จานเป็นของนอกครับ
เป็นของนอกนะครับ มันมียี่ห้อไหมอะ
ยี่ห้อผมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
แต่ จะเป็นคล้ายๆแบบพวกของไต้หวันผลิต
พวกไต้หวันผลิตนะ
ใช่ครับ
ส่วนราคาเราข้ามไปเลยดีกว่าเนาะเพราะบางอย่าง
ครับ
ก็จำไม่ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าพี่เขา จ่ายเงินรวมๆไปเลยปั๊ม ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าปั๊มอะไร ผีเสื้อป่ะ
ใช่ครับ
ผีเสื้อ
แล้วก็ไล่น็อต
จะเป็นน็อตเป็นเลสน่าจะเป็นเลสชุบเทๆตัวนี้ ก็เป็นสาย fitting ทั่วไปนะครับโอ้แต่มืดๆหน่อยนะเนี่ย
ครับ
เริ่มมืดแล้ว หม้อน้ำ
หม้อน้ำ CVR 150
ทำไมต้องมีหม้อน้ำอ่ะ
ให้ฝามันระบายความร้อนได้ทันครับ
แสดงว่าลูกก็ต้อง
ลูกผม47มิล
ลูกก็พอดีพอดี
ครับ
เดิมๆนี่มัน47ป่ะ
เดิมๆมันลูก38
38
ใช่ครับ
ก็จะเพิ่มมา เฮ้ยก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับ
เยอะอยู่
แต่ส่วนใหญ่เขาจะทำเล่นกันลูก50ขึ้น แล้วผมกะว่าเอาซ้อน2
2.2นะ
ลูกไม่ติดประมาณนี้ครับ
เคยวัด GPS ป่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
แต่100ขึ้นแน่นอน
ร้อยขึ้นแน่นอนนะ แข็ง
แท้งเดิมชุบครับ
แต่ดูมันยาวๆเลยนะ
ครับ
คือทรงของ ZX เลยตัวนี้
ใช่ครับ
เป็นงานชุบคอมเมียนนะครับ เป็น YS ของ G Series นะครับ
ใช่
อ๋อมีตัวของตัวนี้ด้วย G Series
ครับ
ก็คือทำมาเพื่อใส่ ZX หรือว่าก็ใส่รถเครื่องทั่วไปนี่แหละ
จริงจริงๆมันใส่รถเครื่องทั่วไปครับ แต่เราหาให้ความยาวมันได้
ก็จะเป็นโช้คเดียวนะครับ
ครับ
มาจะเต็บเครื่องอะไรดีวะ
สเต็ปเครื่อง ก็มีชักมิลครึ่งลูก47แล้วก็คาบูเคเหลี่ยมแท้ครับ
เคเรียมแท้เนาะ
แล้วก็ลีดแต่งทั่วไปลีดแต่งตลาด แต่เคเหลี่ยมแท้ผมเปลี่ยนถังเปลี่ยนไอตัวเต้าน้ำมันให้มันเป็นตัวใสอะฮะ
อ๋อตัวนี้
ใช่ครับ
ก็เพื่อความสวยงามเนาะ
ใช่ครับ
เสียดายเนาะมันมามืดไปหน่อย
ครับ
แต่สนใจดิสหลังนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูดิสหลัง มาเปิดไฟช่วยแล้วนะ เพราะว่ามันมืดจริงๆดิสหลัง
ที่หลังก็เป็นของนอกเหมือนข้างหน้าเลยครับเป็นของงานไต้หวันครับ
ก็คือชุดเดียวกันเลย
ใช่ครับ
แต่ ผมชอบคนแปลงนี่นะเขาโอ้โห
คุณแปงอยู่ฮ่องกงนะครับ
<laughs> กลับเข้าบ้านไปแล้ว
ใช่
ใหญ่มากเลย แต่ปั๊มจริงๆอ่ะตัวนี้เดียว
คือมันไม่ใช่ของมันเลยสักชิ้นครับ
เนี่ยปั๊มเห็นปั๊มไหมเนี่ย ปั๊มตัวเล็กเลยอ่ะ เนี่ยปั๊มเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยที่มือผมเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ปั๊มเล็กมาก มองไม่เห็นบางท่อ ก็จะเน้นเป็น ผ้าคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนแท้คันนี้
แท้ทั้งคันซับเดิมแท้ด้วยครับ
เนียนๆเลย ส่วนท่อตัวนี้
ท่อก็จริงๆนะมันก็เป็นท่อสแตนเลสตลาดแล้วผมเอามาหุ้มคาร์บอนนะ
ตัวนี้นะลอกไหมผมถามหน่อย
ใช่ ไม่ลอกครับ
ท่อคาร์บอนไม่ลอกเนาะ ก็คือขี่ปกติ
ใช่ครับ
ก็จะมีแต่ส่วนใหญ่คันนี้จะเน้นงานสร้าง
ใช่ครับ
พอสร้างหลายจุดมากเลยเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะสร้างนี่
ใช่ครับสร้างหมดครับ
นี่ก็จะเป็นคาร์บอนลาย F1 นะครับ เนียนจริงๆ เนียนทุกจุดเลย ฟังเสียงได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
มาเดี๋ยวให้พี่เอาตั้งให้ มีตั้งมิกอ๋อตั้งขยางคู่อยู่แล้ว โอ้โหเสียงโคตรเล้าเลยอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะจบด้วย ความมืด พวกตัวนี้ก็ยังมีขายอยู่เนาะ
นี่ครับ
ยังมีขายอยู่
มี
เป็นตัวเก่าเป็นมือสองป่ะหรือว่าก็เป็น
มันก็แต่ว่ามันส่วนใหญ่จะเป็นงานสร้างขึ้นมาใหม่อะจะเป็น
จะเป็นงานสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ
ของก๊อปครับ
กับราคาคันนี้รวมรถด้วย
ประมาณ
คร่าวๆครับ
ประมาณแสน แสนต้นๆนะ
แสนต้นๆ แต่ดูมันถึงเลยเนาะ
ครับ
เนียนๆเลย นี่ชอบขาหม้อน้ำ
ครับ
เป็นเหล็กนะพี่
ครับ
เป็นเหล็ก โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เจ้าของรถด้วยยังไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะ
ครับชื่อทัศน์ครับ
ชื่อทัศน์
ครับผม
เห็นว่ามีทีเด็ดอีกคันหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเรามีโอกาสเราน่าจะได้เจอกันเนาะ
ได้ครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบรรยากาศ มืดมากเลย